สวัสดีครับ Today is my wedding day. Thai people, they also want to join my wedding. Actually, I also want them to join the wedding. ขอบคุณครับ Thai Thai.
คลื่นดังเพลงสวรรค์ วิมานคนทันลั่นฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทย โอบกอดกันพลิ้วไป พลิ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง สุขครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า ร้อนแรงลีลากีฬาและเร่ง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลง สนุกกันครื้นเครงระรดประเลงปลุกใจ โลกถูกเวียงวื้อไปวิมานสำเริงสำราญผ่านอโศกสถานไกล เทพบุตรนางฟ้าไทย เยื้องกรายเต้นไปย้ายไป